สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่5ไม้นะครับ แล้วก็ไพ่ The Judgment ไพ่6ดาบ 3ดาบ แล้วก็เป็นไพ่6ไม้ ราชินีถือดาบ 2ถ้วย 1ไม้ 1ถ้วยโอ้ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Lover นะครับ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่1ดาบไพ่มันดูแก้กันขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะครับมีไพ่ negative แก้ไป negative แก้ไปตลอดเลยแปลว่าชาวตุลลัคนาตุลกำลังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่เขาเปิดรับกับพลังงานในทิศทางที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลลัคนาตุลมีโอกาสที่เขาจะปรับเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์จากสิ่งที่คุณอาจจะผิดหวังมีปัญหากันในอดีตอาจจะค่อยๆปรับและเคลียร์กันนะครับเคลียร์ใจกันได้สามารถที่จะปรับและเริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่เขากับเราจะเปิดใจยอมรับกันและกันได้มากขึ้นนะครับทำให้คุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันและกันเหมือนเขาคิดว่าคุณน่ะค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์ในการดึงดูดใจกับเขามากขึ้นนะครับแต่คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่เราอาจจะคิดหรือตัดสินใจอะไรใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจนเกินไปอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกอึดอัดบ้างในบางครั้งและอาจจะมีปัญหากันบ้างอันนี้ต้องพยายามปรับและลดลงไปบ้างเพื่อให้เขากับเราอะนะครับสามารถที่จะปรับและจูนกันในทิศทางที่ดีเพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังจะหลุดพ้นจากความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่เขาอาจจะดูเป็นนกาทีฟกับเราเขาก็น่าจะค่อยๆปรับและเคลียร์ได้แล้วนะครับถ้าเขาปรับได้เคลียร์ได้ทุกอย่างมันจะ จบแล้วเขาจะยอมรับกับสิ่งที่คุณรู้สึกกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นเพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังจะเปิดใจยอมรับกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับแต่เราก็ต้องพยายามปรับและคุยกันมากกว่านี้หรือพยายามแบบไม่ใช้อารมณ์กันมากกว่านี้หรือพยายามอย่าคิดหรือตัดสินใจอะไรโดยการคาดหวังจนเกินไปแล้วก็อย่าโฟกัสกับความผิดหวังจนเกินไปเพราะปัญหาอุปสรรคของเขาตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่เขาก็เสียใจไม่แพ้ตัวคุณหรอกนะครับถึงแม้ปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าปัญหาของคุณคืออะไรความไม่ชัดเจนเอ่ยความไม่เข้าใจกันเอ่ยการไม่มีเวลาให้กันเอ่ยการที่อยู่เป็นแบบ long distance เอ่ยนะครับหรือ ความรู้สึกบลาบลา ซึ่ง มันเกิดจากความกดดันกับความรู้สึกระหว่างเรากับเขาถ้าคุณปล่อยวางได้เหมือนกับที่เขากำลังจะปล่อยวางอ่ะ ทุกอย่างมันจะง่ายแล้วมันก็จะลื่นนะครับดีขึ้นมากๆเลยนะดังนั้นเนี่ยชาว ตุลลัคนาตุลอาจจะต้องพยายามฮีลลิ่งตัวเองเยอะๆนิดนึงแล้วจะทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเขาเหนื่อยหรือเขาพยายามกับเรามากเกินไปเขาจะได้รู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมันมีความสุขอยู่กับเราแล้วมันคือความสงบมันคือความร่มเย็นไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันร้อนสุมทรวงด้วยกันแบบนี้นะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาว ที่มาโคจรเล็งกับลัคนาจริงๆคุณมีโอกาสมีคู่ครองคนรักที่ดีแต่มีดาวราหูขัดอยู่จนถึงเดือนตุลาคมปี 2566 นี้มันก็เลยทำให้คุณกับเขามันยังไม่สามารถแบบ เจิดจรัสได้เท่าที่เป็นแบบ 100% แต่ถ้าคุณพยายามปรับและเปลี่ยนกันได้พฤหัสบดีกับราหูที่เล็งลัคนามันคือสิ่งที่เขากับเราต้องปรับต้องจูนกันถ้าปรับได้จูนกันได้ไม่เอาอีโก้ไม่เอาตัวตนของเราเป็นหลักไม่ยึดติดถึงความถูกต้องความเถนตรงเป็นหลักเกินไปทุกอย่างมันจะโอเคมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment เหมือนเขากำลังจะปลดปล่อยนะครับกับในเรื่องของสถานการณ์กับความรู้สึกที่มันดู อะไรที่มันดูแบบอึดอัดค้างคาในใจความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เขากำลังมีความรู้สึกนะครับระหว่างเรากับเขาแต่ไพ่มันอาจจะสลับกันได้ระหว่างเรากับเขาอะนะครับจริงๆเขากับเรายังมี passion ในการดึงดูดกันและกันมันมีไพ่ The Lover มาด้วย Lover เนี่ยนะครับมาพร้อมกับ2ถ้วยนะ1ถ้วยแปลว่าตัวคุณเองนะครับจะสามารถดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าเขาค่อนข้างดูมีความสุขและ happy มากๆเลยถ้าตัวคุณเองอ่ะยอมรับเปิดรับหรือฟังเขาบ้างไม่ต่อต้านกับเขาจนเกินไปไม่หัวแข็งไม่ทำให้เขามีความรู้สึกลำบากอึดอัดจนเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกแบบเอ็นเอียงมาทางคุณได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าคุณกำลังดูดีมี passion ดูแรงมีแรงดึงดูดมีแรงกระตุ้นทำให้เขามีความรู้สึกแบบอยากจะเข้าหาคุณหรืออาจจะอยากให้ commit คุณเอ่ยหรือถ้าเกิดคุณต้องการในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่เขามีเวลาให้เรามากขึ้นนะครับหรือเขาแบบอยากจะ ใช้ชีวิตกับเรานะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นแบบการเติมเต็มกันมากกว่านี้มันก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีแต่ตอนแรกเลยนะครับคุณต้องพยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาให้ดีให้ชัดเจนคำว่าเคลียร์ไม่ใช่เคลียร์แบบเราจะเอาอยากเราจะได้คำว่าเคลียร์คือเราต้องเคลียร์ตัวเองด้วยนะครับหลายคนบอกว่าฉันต้องการให้เขาเคลียร์ให้ฉัน แต่บางทีทุกคนอาจจะลืมมองว่าบางทีตัวเราเองก็ไม่เคลียร์ใจตัวเองนะ บางทีอ่ะคุณถามเขาเป็น10รอบเขาก็ตอบเหมือนเดิมทุกครั้งนั่นแหละแต่ตัวเราเองกลับมีความรู้สึกไม่เคลียร์ใจอ่ะ เราอาจจะมีความรู้ตกกังวลหวาดระแวงกับความรู้สึกหรือเปล่าแบบนั้นเป็นต้น ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆบางทีมันไม่ได้อยู่ที่เขาคนเดียวบางทีมันอยู่ที่ใจของเราด้วยจริงอยู่ว่าบางอย่างอ่ะเขาอาจจะผิดจริงแต่เราอาจจะผูกติดกับความผิดกับเขาจนลืมตัวเองไปนะครับคุณลองหันกลับมามองตัวเองดูว่าบางอย่างเราทำผิดหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเราคิดมากเองเกินไปไหมเอ๊ะหรือว่าเราเป็นคนที่แบบวิตกกังวลจนเกินไปไหมแบบนั้นเป็นต้นตามจริงในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเราผูกดวงชะตาดูเราจะรู้เลยนะครับใครเป็นคน ที่ชอบวิตกกังวล นะครับใครเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายใครเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีอะไรมาสะกิดเล็กน้อยเราก็รู้สึกแบบจิตใจก็เปิดเปิงไปหมดแล้วอะนะครับไม่ต้องมีใครทำอะไรเลยบางทีเราทำตัวเองนะครับกับความสัมพันธ์นั้นเพราะอะไรเราคิดมากเราวิตกเรากังวลนะครับจะบอกให้ว่าบางทีแล้วอะถ้าเรารู้ว่าเราทำแบบนั้นให้เราค่อยๆลดลงไปผมเข้าใจว่าคุณปรับไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ในดวงชะตานะครับมันเป็นพื้นนิสัยของเราแปลว่าเราเป็นคนแบบชอบวิตกกังวลเป็นทุนเดิมดังนั้นน่ะสิ่งที่เราควรจะต้องพยายามปล่อยวางคือการไว้เนื้อเชื่อใจนะครับคือเนี่ยสองถ้วยเราต้องพยายามเชื่อใจกันและกันให้มากนะครับเราก็พยายามที่จะต้องเหมือนกับว่า เติมเต็มความรู้สึกความหวานให้กับกันและกัน The Lover คือความรู้สึกความหวานสิ่งต่างๆที่แบบเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันเนาะอะไรแบบเนี้ยและการเปิดรับพลังงานการ healing ตัวเองหนึ่งถ้วยคือการ healing ตัวเองคือการแบบเปิดรับพลังงานการที่แบบมองมุมบวกนะครับอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับที่เขากำลังอยากจะให้คุณเป็นนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังมองมุมบวกเหมือนกันนะครับหนึ่งถ้วยกับหนึ่งไม้มาเราต้องมี passion ที่ เนี่ยเห็นไหมมันเป็น passion ที่พวยพุ่งอะนะครับธาตุไฟกับธาตุน้ำมามันหมายความว่าธาตุน้ำคือ มันคือภาวะอารมณ์จิตใจความรู้สึกส่วนหนึ่งไม้มันคือ passion แรงกระตุ้นมันคือความกระตือรือร้นกับสิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นนะครับถ้ามันไปควบคู่กันได้ด้วยการที่เราต้องรู้จักปรับและ healing ตัวเองนะครับเรานะครับสามารถที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองได้โดยการที่เราไม่ได้แบบ พึ่งพาเขาเพียงฝ่ายเดียว มีไพ่แบบนี้ด้วยนะครับ1ดาบมาเกือบหมดนะครับเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้นเนาะมีธาตุ1ดาบ1ถ้วยแล้วก็1ไม้มาเห็นไหม มาเลข1หมดเลยเหลืออีกใบเดียวที่ไม่ได้ขึ้นนะครับก็คือ เดี๋ยวนะไฟ เอาธาตุดิน1เหรียญไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวเนาะไม่เป็นไรนะครับแปลว่าความหนักแน่นความมั่นคงของเรายังไม่พอเพราะว่า1เหรียญยังไม่ได้ปรากฏแปลว่าเราก็ต้องพยายามหนักแน่นมั่นคงให้มากหน่อยนะครับกับความสัมพันธ์1ดาบคือชัยชนะความสำเร็จที่เราแบบฟันฝ่าอุปสรรคมานะครับเราเด็ดขาดไหมเราอย่าเด็ดขาดเกินไปมีราชินีถือดาบมา บางทีเด็ดขาดเกินไปนะครับหรือว่าแบบผูกติดผูกมัดเกินไปหรือว่าแบบเรียกร้องเกินไปหรือว่า เรียกร้องสิทธิ์ตัวเองมากเกินไปนะครับมันก็อาจจะทำให้ปัญหาอุปสรรคของเขาดูไม่สบายใจเนาะมี3ดาบกับ5ไม้เขามีความรู้สึกว่า เขาก็ผิดหวังกับตัวเราอยู่เหมือนกันตรงที่ว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะคิดว่าคุณอ่ะใจแข็งจนเกินไปจนทำให้ หรือเรียกร้องเกินไปหรือกดดันเกินไปทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาก็ผิดหวังกับคุณเหมือนกันนะครับบางอย่างเราก็รู้สึกว่าเขาทำให้เราผิดหวังก็จริงอันนั้นน่ะบางทีเขาก็รู้ตัวเองอยู่ว่าเขาก็ทำผิดต่อคุณแต่เขาก็เสียใจเหมือนกัน3ดาบเนาะราชินีถือดาบคือคุณอาจจะกำลังกดดันกำลังแบบ หมางเมินเขาหรือกำลังทะเลาะกับเขาอะ5ไม้มันคือไฟที่สุมกันนะครับเป็น5ไม้ทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหาใจกันอะไรแบบนี้แต่ถ้าเราพยายามปรับและเคลียร์กันให้ได้จากไพ่ The Judgment เนี่ยยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นนะครับตอนนี้เขากำลังแบบอาจจะถอยห่างกับตัวคุณสักนิดหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้แบบทำใจนะครับหรือกำลังแบบ คือตอนพูดง่ายๆเขาไม่อยากจะแบบมา สงครามกับคุณตอนนี้อะเนาะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังแบบมี passion อยู่แต่เขาก็กำลัง healing ตัวเองไปด้วยนะครับ1ถ้วยเนี่ยเขากำลัง healing ตัวเอง1ไม้คือการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับกับสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเราพยายามลดภาวะของการที่เราจะต้องแบบเอาชนะกับเขาเนี่ยถ้าเราพยายามเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการที่เราต้องหันกลับมารักตัวเองนะครับแล้วก็ถอยห่างกันคนละก้าวมันจะทำให้เรากับเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าเข้าหากันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันมีไพ่6ไม้6ไม้แปลว่าชัยชนะความสำเร็จเนาะแต่ตอนนี้เขากำลัง healing ตัวเองอยู่จากไพ่6ดาบ6ดาบคือตอนนี้เขาอาจจะกำลังปล่อยวางความรู้สึกอาจจะดูนิ่งบ้างดูไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรารู้สึกบ้างหรืออาจจะดูเขาไม่ค่อยตอบรับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเราเท่าที่เป็นแต่ตามจริงเขายังมี passion กับคุณอยู่เขายังรักคุณอยู่แต่เขากำลังเปิดใจ รักตัวเองอยู่นะครับกำลังจะหาทางหลุดพ้นจากปัญหาอยู่คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ติดต่อคุณมันมีไพ่หนึ่งไม้มันมีแรง passion อยู่แล้วกับการดึงดูดนะครับกับการที่เขาอยากจะมีเราแต่ถ้าเราไปขัดไปขวางเขาเกินไปทะเลาะกับเขาเกินไปมันก็ทำให้เขาผิดหวังมันก็อาจจะทำให้เขาถอยห่างออกจากความสัมพันธ์มากขึ้นไปอีกจากแทนที่เขาจะถอยแค่ก้าวเดียวเขาอาจจะถอยไป2 ก้าว 3 ก้าว 4 ก้าวเลยแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่บีบเขาจนมุมเกินไปเราก็ให้อิสระในการตัดสินใจนะครับความรักความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อกันได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบบีบเกินไปบังคับเกินไปหรือเราเถนตรงเกินไปหรือเราเรียกร้องเกินไปปัญหาสิ่งต่างๆมันก็ไม่จบนะครับเราต้องรู้ด้วยนะว่าเราทำอะไรมากเกินไปไหมหรือเรากดดันเกินไปหรือเปล่าแบบนั้นเป็นต้นนะครับดังนั้นบอกเลยว่าถ้าเรามีอิสระต่อกันมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้เขาเปิดรับและยอมรับกับสิ่งที่เรา กับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการลงตัวกันได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่าเขากำลังจะเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีถ้าเรายอมถอยเขาก็จะยอมเปิดทางแล้วก็กลับมามีความสุขความสมหวังบางคนอาจจะได้คอมมิตเมนต์บางคนอาจจะมีการมั่นหมายงานแต่งงานกันก็ยังพอเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือได้คอมมิตเมนต์ต่อกันเพราะตอนนี้เขากับเรามีพลังงานในการดึงดูดกันและกันที่ดีมากๆเลยนะครับถ้าเราเข้าใจเขาเขาก็จะเข้าใจเราในสิ่งที่เรารู้สึกและเราต้องการแบบนี้เป็นต้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ